뉴 샤론로즈 마스터님들이 등단하시는 동안 큰 박수 보도록 하겠습니다. 먼 저
เดี๋ยวจะขอเชิญนะคะตัวแทนของ
신 은경 뉴 샤론로즈 마스터님 의 승급증서 수여 가 있겠습니 다.
เอ่อ New Sharon Rose Master นะคะคุณ จินอึนยองค่ะ
증서를 수여합니다.
ค่ะขอมอบประกาศนียบัตรนะคะที่คุณได้
애터미 주식회사 회장 박 한 길 축하 드립니다.
เอ่อ ดูแลนะคะ Diamond Master นะคะมากกว่าสี่คน
현금 프로모 션
แล้วก็แสดงศักยภาพการบริหารทีมนะคะ
이백만 원 과
แล้วก็ขอแต่งตั้งให้คุณเป็น Sharon Rose Master ในนามของบริษัท
축하의 꽃다발 을 전달 하겠습 니다.
atomy โดยปาร์คฮันกิลค่ะ
네, 무대에 계 신 모든 분들 함께 기념사진 촬영 하시겠 습니다.
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ
네, 무대에 셋,
หนึ่งสอง
애 터미!
สาม atomy
네.
애터미 캐스터 신은경입니다.
สวัสดีค่ะฉัน New Sharon Rose Master ชินอึนยองค่ะ
반갑습 니다. 애터미 사업을 하고 있 는 세 아 이의 엄마 입니 다.
Do you know Korea นะคะฉันเป็นคุณแม่ลูกสามที่ทำธุรกิจ
십오 년 전
atomy ที่แคนาดานะคะ
십오 년 전 남편 도
ค่ะ สิบห้า ปีก่อนนะคะ ตอนฉันกับสามีเนี่ยย้ายไปอยู่ที่แคนาดาใหม่ๆนะคะ
제가 한국에서 왔다고 하면 North Korea? 라 며 북한인 줄 아시더라고요.
พอบอกใครบอกว่า
그때마 다 아, 내가 대 한민국 을 정말 제대 로 알 려야겠다 마음먹었 죠.
เออฉันมาจากเกาหลีเนี่ยคนก็จะถามว่าเฮ้ยมาจากเกาหลีเหนือหรือเปล่านะคะ
김밥을 싸주 면 이 건 스시가 아 니고 김밥이 야 하며 열 심히 한국 문 화 를 알렸 습니다.
แต่ตอนที่ฉันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ยฉันก็จะคอย เออสอนเพื่อนฝรั่งนะคะเขียน ฮันกึลนะคะ เขียนภาษาเกาหลี
그러다 보니 어느 새 저도 모르게 입사가 되어 있더라 고요.
แล้วก็แจกกิมจิค่ะเป็นการเหมือน เผยแพร่วัฒนธรรมเกาหลีใต้ให้คนอื่นรู้จักค่ะ
그 러던 어느 날 현지 친 구들이
ฉันเป็นคนรักชาติมากๆค่ะ
엠 엘엠,
ค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนที่อยู่
엠엘엠이 뭐 지? 하고 찾아보니
แคนาดานะคะก็ได้แนะนำนะคะว่าเขาเนี่ยทำ
다 단계더라 고 요.
เอ็มแอลเอ็ม
한국말 로 다단계를 한 다고 했으 면 관 심도 없었을 텐데
นะคะ พอหาข้อมูลแล้วก็รู้ว่ามันคือธุรกิจขายตรงค่ะค่ะ
영어로 듣 다
แล้วฉันก็เริ่มสนใจนะคะก็เลย
아 무리 계 산을 해 봐도 손해 보는 구조 라
อ่าลองศึกษาบริษัท A แล้วก็บริษัท N นะคะ
아 정말 안 해, 안 하길 잘했다. 그러는 거 다 성분을 확인하게 되었 어요.
ค่ะพอฉันเนี่ยคำนวณโครงสร้างรายได้แล้วเนี่ยฉันก็รู้ว่ายิ่งทำยิ่ง
그 시 기 엄마가 보 내주 신 소 포 안에 는
ขาดทุนแน่นอนฉันก็เลยเลิกสนใจทันทีค่ะ
노 란 치약인데요.
ค่ะ พอฉันเนี่ยตั้งครรภ์นะคะ
네,
แล้วก็
애터미 프로 폴리스 치약과 칫솔이 었습니 다.
เริ่มระวังเรื่องการกินนู่นนี่นั่นนะคะฉันก็เริ่มเช็คนะคะ
평소 에
ส่วนผสมข้าง
양치를 하면 피가 나 서 핑크 색 거품이 났었는 데
ฉลากตลอดเลย จนวันหนึ่งนะคะ แม่ของฉันเนี่ยส่งพัสดุมาจากเกาหลีค่ะข้างในเนี่ยมียาสีฟันสีเหลืองกับแปรงสีฟันอยู่ค่ะ
이 걸 쓰 니 하 얀 거 품이 나 는 거예 요. 너 무 신기해 서 찾아보 니 애터미
ค่ะ แล้วฉันก็ดูค่ะ ก็เป็นยาสีฟันโพโพลิส แล้วก็แปรงสีฟันอะโทมี่ค่ะ พอใช้แล้วเนี่ย คือจากที่ฉันเคยเลือดออกในปากนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ พอฉัน search แล้วนะคะว่าแบรนด์อะไรเนี่ยอะโทมี่นะคะ
와, 이거는 무 조건 써야 겠 다 싶 었 죠.
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบรนด์ต่างประเทศนะคะ
그때 부터
สรุปแล้วเป็นแบรนด์เกาหลีค่ะฉันก็เลยใช้ต่อเลย
세제, 화 장 품, 주방용 품까지 바꾸다 보 니 어 느 새 저 희 집안은 애 터미로 가 득해졌 고
หลังจากนั้นฉันก็เปลี่ยนหมดเลยนะคะ ทั้งผงซักฟอกนะคะเครื่องสำอาง แล้วก็ของใช้ในครัวค่ะ ค่ะจากที่เมื่อก่อนฉันคอยแจกกิมจิ
한 번은 은행 에 여드름이 심 한 직원에 게
แล้วก็ คอยถามคนนะคะ ว่ารู้จัก Korea ไหมนะคะตอนนี้ฉันเปลี่ยนแล้วค่ะฉันเป็นการ
아크네 제품을 전달하 면 서 피부가 좋아지면 그때 돈을 달라고 했더 니
แจกสินค้าโทมี่ แล้วก็ถามว่า do you know atomy แทนค่ะ
그 분은 그 후 에 어, 다
ตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำธุรกิจนะคะก็แค่อยากจะแนะนำให้คนใช้สินค้าดีๆค่ะฉันสนุกมากเลยกับการแบ่งปันค่ะ
그러다 팬데믹 이 터 지 고 세상 이 멈 추니 까 그동안 나 집에서 아이 들을 보 면 서
ค่ะ ตอนนั้นนะคะพอโควิดมาเนี่ยฉันก็รู้สึกผิดกับ
온라인 세미 나와 미 팅을 다 참여할 수 있 었고
สามีมากเลยค่ะที่สามีต้องรับภาระทั้งหมดนะคะ
자연스럽게 시스템 에 플러그 인 됐습니 다.
และโชคดีที่อะโทมี่เนี่ยก็ปรับตัวไวนะคะ ก็คือย้ายมาออนไลน์หมดเลย
물 론 처 음부터 쉽지만은 않 팬 데믹이 라 사람을 만 날 수도 없 었고
นะคะจึงทำให้เนี่ยฉันก็เลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็เข้าประชุมออนไลน์ไปด้วยได้ค่ะ
새로 이사 와서 아는 차에 태우 고 장 롱 러너 하 나 메 고
ค่ะตอนนั้นนะคะ ฉันเพิ่งย้ายบ้านค่ะไม่รู้จักใครเลย แต่ก็สู้มากเลยค่ะต่อให้
식은땀 뻘뻘 흘리 며 팔 십 킬로 미터 거 리 를 달 려 고무 장갑 하나 만 전 달한 날도 있었 습니다.
มีคนออเดอร์จากที่ไกลนะคะฉันก็ยอมขับรถแปดสิบกิโลไปส่งสินค้าเลยค่ะ
시작했 죠.
ฉันทำแบบนั้นนะคะ จนสามีเนี่ยเห็นฉันแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยบ้าโทมี่ไปแล้วนะ
평소에 는 뭐 든 응원해 주던 사 람이었는데 말이 죠.
จริงๆมันเจ็บปวดมากเลยนะคะ
그런데
เพราะจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยสนับสนุนฉันตลอดค่ะ
박한길 회장님 의 말씀 이 떠올랐 어 요. 미쳤
แล้วฉันก็นึกถึงคำท่าน
그 말을 믿고 열 심히 달 렸더 니
คำของท่านประธานนะคะที่บอกว่า
지금 은 대 만, 홍콩,필 리핀,
ถ้าคนอื่นอ่ะบอกว่าคุณบ้าเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังจะสำเร็จ
중 국, 이란,
ฉันก็เลยมุ่งมั่นนะคะทำต่อไปแล้วก็ธุรกิจของฉันก็ขยายไปยัง
캐나다 에드먼 턴 까지 소 비자와 파트너 가 생겨났습니다.
ไต้หวันฮ่องกง ฟิลิปปินส์จีน อิหร่าน แล้วก็แคนาดาค่ะค่ะจริงๆแคนาดาเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ
그렇 게 세 상은 넓 고 인 종은 다양 해 도
บางครั้งเนี่ยต้องบินไกลเพื่อไปเจอ partner นะคะ
좋은 걸 알아 보는 눈은 다 똑 같더라고 요.
แต่พอฉันเนี่ยใช้ความจริงใจนะคะจึงทำให้กลุ่มธุรกิจนะคะในแคนาดาเนี่ยก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
앱 솔루트 화장 품을 안 써본 사 람이 있어 도 한 번만 사용한 사람은 없, 없었, 없었거든요.
แล้ว Atomy Absolute เนี่ย
그렇게 재구매로 이어지 면서 아 주 당 당하 게 K-뷰티를 전하고 있습니 다.
แนะนำใครก็ไม่มีใครไม่ประทับใจเลยค่ะทุกคนชอบหมดเลยค่ะ
구 축 하고
ต่อให้ฉันเนี่ยจะอยู่เกาหลีรายได้จากแคนาดาของฉันก็ยังคงที่อยู่ค่ะ
시스템 소득을 만들 수 있 는 글로벌 원 마케 팅으 로
อันนี้ก็เป็นเพราะว่าระบบ Global One Marketing ค่ะแค่ใช้ไอดีเดียวก็ทำธุรกิจได้ทั่วโลกแล้วค่ะ
저는 캐 나다 에서 사업을 하고 있지만 이렇 게 한 국에 머무 르는 동 안에 도 저의 멤 버십과 시스
แต่ต่อให้ฉันอยู่ที่ไหนนะคะฉันก็สามารถมีรายได้จากระบบได้ค่ะ
시 간과 장소에 구애받지 않 고 제삼가 바로 가족 입니다.
ค่ะเหตุผลที่ฉันมุ่งมั่นกับ Atomy เป็นเพราะอะไรคะ
이민 첫 해
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ
엄마가 너무 보고 싶어 서 자주
ปีแรกที่ฉันย้ายมาแคนาดานะคะฉันร้องไห้บ่อยมากเพราะคิดถึงแม่ค่ะ
그러다 아이들을 낳고 정신 없이 살다 보니 부 모님 생각은 저 밀 렸죠.
ค่ะ พอมีลูกชีวิตก็เริ่มยุ่งนะคะก็เลยไม่มีเวลาที่จะคิดถึงพ่อแม่สักเท่าไหร่ค่ะ
그 렇게 삼 년 만에 한국 에 방문 했을 때 아,
จนแบบได้กลับเกาหลีในรอบสามปีค่ะ
우리 아 이들 크 는 속도 보다
ฉันรู้สึกว่า
부 모님이 늙라는 걸 느끼 고
เราเนี่ยลูกโตเร็วก็จริง
심장이 콩 내려 앉았 습 니다.
แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยแก่เร็วกว่าอีกค่ะ หัวใจฉันเจ็บมากเลยเมื่อเห็นพ่อแม่ที่แก่ขึ้นอย่างรวดเร็ว
오 늘 이 자 리 에 저희 엄마가
วันนี้คุณแม่มาที่นี่ด้วยค่ะ
엄 마
คุณแม่
영상으로 보고 계실 아빠
แล้วก็คุณพ่อที่ดูวิดีโออยู่ที่บ้าน
앞 으 로 우리 가족 도 꼭 같이 가요.
ค่ะหนูจะกลับมาหาบ่อยๆค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าตั๋วแล้ว
여 보,
หนูจะทำให้เราทั้งห้าคนเนี่ยจะไปเที่ยวกันนะคะตอนทริปขึ้น
내 남 편 장 성 그리고 우 리 삼 남매 유 수주 한
Star Master ให้ได้ค่ะค่ะ
항상 믿어
ขอขอบคุณสปอนเซอร์แล้วก็ partner นะที่คอยอยู่ข้างฉันค่ะ
함 께 정 상까지 가겠습니 다. 애터 미는 오늘도 맑음 애 터미 캐 스터 신은경이었습니다.
จึงทำให้ฉันเนี่ย มีวันนี้ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้อะโทมี่สดใสเหมือนท้องฟ้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ
네, 이민의 현장 에 서도.